ผลของการมีมิตรด,ดีในยะที่หนึ่งพิกุทั้งหลายพิกุผู้มีมิตรชั่วมีสหายชั่วมีพวกพ้องชั่วเสพคบเข้าไปนั่งใกล้มิตรชั่วและประพฤติตามมิตรชั่วเหล่านั้นอยู่จากบำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อพิกุไม่บำเพ็ญ อภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์แล้วจากบำเพ็ญเสกธรรมให้บริบูรณ์ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อไม่บำเพ็ญเสกธรรมให้บริบูรณ์แล้วจากบำเพ็ญศิลทั้งหลายให้บริบูรณ์ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อไม่บำเพ็ญศิลทั้งหลายให้บริบูรณ์แล้วจากละกามาราคะ รูปราคะหรืออรูปราคะข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้พิกุทั้งหลายพิกุผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีพวกพ้องดีเสพครบเข้าไปนั่งใกล้มิตรด,ดีและประพฤติตามมิตรดีเหล่านั้นอยู่จากบำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ข้อนี้ ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้เมื problems, ่อพิกขุบาเพญอภิสมาจาริกธรรมให้บริบ <te> um ูรณ์แล้วจักบาเพ็ญเสกธรรมให้บริบูรณ์ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อบาเพญเสกธรรมให้บริบูรณ์แล้วจักบาเพญสินทั้งหลายให้บริบูรณ์ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อบำเพ็ญสินทั้งหลายให้บริบูรณ์แล้วจักละกามราคะรูปราคะหรืออรูปราคะข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้